ออกมาอีกแล้วเนาะ
ก้านขาวนะคะนี่ สวยก้านขาว สวยงาม กำลังแตกออก แตกลูกออก นี่ค่ะกำลังแตกออกเลย เดี๋ยวจะตัดแต่งเพาะชำใหม่นะคะ นี่ค่ะ นะคะ เตรียมเพาะใหม่ทำใหม่ ตรงนี้ก็มี แตกลูกออกมาเยอะแยะเลยจะเตรียมทำใหม่นะคะ สวยค่ะ